มืดแล้วทุกคนวันนี้ภาพเบิ่งงัวใหม่พี่น้องซื้องัวงใหม่นี่พี่น้องงัวงสองตัวนะทุกคนนะซื้อมาใหม่มาเลี้ยงอยู่ที่หอผักนะทุกคนงัวเถิกวัดสองพี่น้องงัวเถิกอ่สีดำกับสีแดงโอ้มันแมงตอมมันทุกคนโอ้แมงตอมมันมันจีมันปัดแมงไหมมาตอมมันทุกคนวันนี้ภาเบิ่งงัวงนะทุกคนนะ คำ no? นะพี่น้องคำนะกระเพาะเราเอาพี่น้องพาเรามาเบิ่งบนรยากาศตอนค่ำตอนนี้มืดเลยพี่น้องเป็นตกดินแหละโอเคก็ยังเป็นประจิตเพี่น้องนอนสองเตียงเป็นประจิตทุกคนมีห่านมีอะไรทุกคนโอ้หนับเขามาส่งใหม่ที่นี่เบิ่งนับเบิ่งกับเตก หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแก้ตุกเนาะสิบเกตุกทั้งเบิร์ทุกคนเขามาส่งน้ำอยู่ที่หอผักทุกคนสิตุกสาวตุกอยู่นี่นะโอสาวตุกนี้สาวตุกพี่เนาะเห็นบ่มันจะแม่นะทุกคนไอ้น้ำเขามาส่งมาทุกคน บรรยากาศค่ำๆตอนมันมืดทุกคนตอนนี้ก็เริ่มใต้ไฟแต่ยัางไรจะฟื้นใต้ไฟเลยทุกคนเนี่นี่ก็งัวยซองโตทุกคนบรรยากาศยามแรงนะบรรยากาศพระจิตกระลอกใต้ไฟขึ้เก่านนะทุกคนจะได้ชีพใต้ไฟอีดอกหนึ่งทั้งหนาตอนนี้ทั้งหนาบอท่านใต้จะไปรอใต้ไฟก่อนนะทุกคน ทางด้านหน้าเพื่อนนะด้านหน้าเขาฝักเนาะด้านหน้าเขาฝักบระทันถ่ายเออบระทันใต้ไฟต้องไปใต้ไฟก่อนแล้วเหมือนเดิมนะทุกคนนะบรจิตก็ไดม,ไมึดมาแบบมืดๆวันนี้ทุกคนเด้อยิ่งจำพี่ฉันรู้รม,มืดอะไรนะทุกคนนะก็บ,บอกว่าม,มืดๆแต่ฉรู้มืดละกันแล้วถ่ายคลิปเหมือนเดิม เนาะเุกนมาแบบมืดแน่เนึองเราคิดูที่ช่อง YouTube เหมือนเดิมนะกับจ้ะทุกคนโอ้ขี้เกียจ์หลายเลยเกียจหลายๆอย่างเนาะเ้าเา่ีพเกียรเต็มเลยตอนนี้เราอัดตูก่อน ตอกประตูได้ขำเลยทุกคนเนะาะยัดงอออกงอกับบาใหม่เนี่ยนะมันว่าบัอัดกับะได้นะทุกคนนี่ซีลประตูก่อนประตูก่อนนะจ้ะพร้อนมืดแล้วทุกคนทำคลิปน้ำมือดอันนี้ เรียบร้อยอัดเลยทุกคนอัดตื้ไปละบ้านเราได้เงนงอกนะเงื่อมาใหม่ดิคำละเชือกรุดเชือกขาจะไปใช่ไรเนาะถ้าเราห้อผักกันนี้ทุกคนเหมือนเดิมนะในกาศท้องฟ้ามันคือมืดแล้วตอนนี้เพรมันคำแล้วทุกคน เราอัดคลิปเหมือนเดิมทุกคนเขามักกังใจทุกการที่ามชมของพี่น้องบัตรทุกคนในวันนี้พี่น้องบัตรจิตขอปิดคลิปในวันนี้เพียงเท่านี้พี่น้องมาออนไลน์เนาะมืดแล้วทุกคนมืดแล้วเนาะอัดคลิปมืดเลยทุกคนฮะพบกันใหม่เช้านาทุกคนสซานาคินีแมนสวัสดีจบที่นี้เนาะบ๊ายบาย